สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าคุณได้เจอรักแท้แล้วหรือยังอ่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ พิมพ์เพื่อนๆในบ้านเขียวนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ มาดูซิว่าคุณได้เจอรักแท้แล้วหรือยัง พลังงานของคุณนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Oh my god Nine of Pentacles Four of Cups Three of Swords คุณมีพลังงานของการที่รู้สึกว่าฉันไม่เหมาะกับความรักหรือเปล่านะคะนะฉันไม่เหมาะกับความรักหรือเปล่า ฉันอาจจะเหมาะกับการหาเงิน มีเงิน ฉันเหมาะอาจจะแบบ ฉันอาจจะเหมาะแบบหล่อสวยและรวยมากหรือเปล่านะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันที่คุณจะเจอมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการ มีความเจ็บปวดเสียใจ การหักหลังเกิดเกิดขึ้น มีการทำให้เสียใจนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันคงไม่เหมาะกับคุณนะคะ อันนี้พลังงานของคุณนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดิน ธาตุน้ำ และธาตุลมจ้าอ่ะ พลังงานของเขาล่ะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร โอ้ Nine of Wands ค่ะ Judgment ค่ะ Queen of Pentacles คนคนนี้มีกำแพง คนคนนี้มีกำแพง เพราะอะไรรู้ไหม กำแพงของเขาที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองนะคะ เขาอาจจะเคยเคยเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะคะ เลยสร้างกำแพงปกป้องตัวเอง แต่เขาก็เชื่อแหละ เขาก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งอะจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะเขาก็เชื่อว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เขาก็เชื่อแหละว่าเฮ้ยไอ้ความเจ็บช้ำระกำใจหรือว่าความเสียใจที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องผ่านมันไปได้ เพราะเขาก็ผ่านมาแล้วในสนามหลายๆสนามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าเนี่ยเมื่อได้เจอคุณแล้วเนี่ย ถ้าได้เจอคุณหรือว่าถ้ายังไม่ได้เจอกันนะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอกันหรือได้เจอกันแล้ว หรือว่าได้ดีลกันแล้วเนี่ย เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะสร้างสรรค์ชีวิตรักใหม่ๆขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรู้สึกนะ เป็นคนที่มั่นคงทีเดียวเลยแหละนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำและธาตุดินจ้ะ Page of Cups ค่ะ King of Pentacles จบไหม โอ้ ว้าว The Moon Temperance The Hermit และ The Star ใครที่ได้เจอแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้เจอคู่ของคุณแล้วนะคะ คุณได้เจอคู่ของคุณแล้ว แต่อาจจะเป็นรักทางไกลนะ ดูก้มไปดูตัวเองก่อนนะว่าเป็นรักทางไกลหรือเปล่า หรือว่าเป็นรักที่ ที่มันมีความแตกต่างหรือเปล่านะคะ นะ ถ้าเจอแล้วใช่เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เจอ คุณจะได้เจอเร็วๆนี้ เจอด้วยแรงอธิษฐานของคุณ เจอด้วยแรงปรารถนาของคุณ และ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆ เพราะไพ่ใต้สำรับคือสิ่งนี้ค่ะ เห็นไหม ไพ่คู่ขึ้นนะคะ ไพ่คู่ขึ้น นะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่ที่รอ รอคู่ของตัวเองนะ เขากำลังจะมา ส่วนใคร ที่กำลังดิวอยู่ ลองไปเช็คดูค่ะว่า character หรือว่าลักษณะ เป็นเช่นเดียวกันไหม เป็นเหมือนกันไหม ถ้าใช่คือคนนั้นล่ะค่ะ นะคะ เอาล่ะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า